สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 18-24 ธันวาคม 2566 ค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการควบคุม ความมั่นคง การนิ่งนะคะ เพื่อสยบอุปสรรค หรือว่าปัญหารอบข้างต่างๆ ช่วงนี้ก็เด่นเรื่องของเพศชายนะคะ มีความห่วงใย มีความเป็นผู้นำ ดูแลปกป้องลูกน้องบริวารหรือว่าคนในครอบครัวได้ ด้านการงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็เด่นกับการติดต่อเพศชาย หรือการทูตการต่างประเทศต่างๆ การทำงานบริษัทที่ใหญ่นะคะ เป็นหลักเป็นแหล่ง หรือการที่มองหางานแล้วได้งานนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติ การทูต การค้าขาย ช่วงนี้เหมาะกับการเจรจาต่อรองคุณเองก็เป็นคนที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้งานประสบความสำเร็จหรือขยับขยายก้าวหน้ามากขึ้น ด้านการเงินสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการใช้จ่ายเพราะลูกน้องบริวารนะคะ การต้องดูแลตัวเองหรือว่าครอบครัว เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องใช้เงินอย่างมีสติ ควบคุมบริหารค่าใช้จ่ายให้ดี ด้านสุขภาพนะคะ ความดันโรคหัวใจหรือว่าอาการเรื้อรังจากโรคประจำตัวบางอย่างบางรายก็เกี่ยวกับการหักโหมงานหนักมากเกินไป คนโสดสัปดาห์นี้ก็เหมาะกับการพบรัก คนที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าเด็กกว่าก็ได้ หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายต่างๆ ก็มีโอกาสสละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความมั่นคง มีความลงตัว ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างฐานะ ความรักเป็นปึกแผ่นมากขึ้น บางคู่เกี่ยวกับการสร้างเรือนหอ การตกแต่งต่อเติม บ้านที่พักอาศัยนะคะ หรือการซื้อที่ดิน การซื้อของชิ้นใหญ่ เกิดขึ้นได้ในช่วงท้ายปีนี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ